วันนี้พี่จ้อนมีอะไรมา
สวัสดี
แนะนำบอกต่อไหมคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้วันนี้มีสารสั้นๆนิดหนึ่งของพี่มิคาเอลอะค่ะ พี่มิคาเอลใจดีนะคะ เออบอกว่า เมื่อสักครู่นี้นะคะ ฉันจะปกป้องบ้านของฉัน ซึ่งเป็นหัวใจของฉัน พันธมิตรของฉัน ปกป้องคนที่ฉันรัก จากหัวใจของฉัน กองทัพเทวดาของเราล้อมรอบออร่าของเธออยู่ คนที่ฉันรัก ดาบไฟ ดาบเปลว
ห้าแปดศูนย์
จงพลังของฉัน ปลดปล่อย
ศูนย์แปดหนึ่ง
แม่ไกอา
ห้าแปดศูนย์
อันเป็น
สองแปดสามห้า
ก๊อบแก๊ปช่วยปิดไมค์ก่อนค่ะ ขอโทษค่ะ
พลังงานอันเลวร้ายหลอกลวงทำลายล้างให้หมดสิ้น ฉันสร้างฟองสบู่สีฟ้าที่ทรงพลังช่วยขจัดก้อนที่ทำให้ฝันของเธอไม่สำเร็จ ฉันป้องกันเธอเสมอ พลังงานเชิงลบผู้รุกราน ผู้ที่ไม่ได้มาจากแสงสว่าง ฉันอยู่กับเธอ ฉันปกป้องเธอ ฉันอยู่กับหัวใจของเธอตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ